สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำบล็อกข้อความแบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้มันจะเป็นบล็อกสำเร็จรูปเราไม่ต้องไปวาดเองให้เสียเวลาเลยนะคะ ก็จะมีบล็อกต่างๆมาให้เราเลือกหลากหลายมากมายเลย วิธีการนะคะเราก็กดเข้ามาที่ Ibis Paint X นะคะ แล้วก็กดที่บวก แล้วก็เราอาจจะนำเข้ารูปภาพเข้ามาตกแต่งหรือว่าเราจะเลือกขนาดงานตามที่เราต้องการได้เลยนะคะวิธีการใช้งานง่ายมากๆ เวลาที่เราแต่งรูปไปนะคะ แล้วเราอยากใส่กล่องข้อความหรือว่าตัวบล็อกต่างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะนำเข้ามาใส่ได้ แล้วก็ใส่ข้อความลงไปนะคะ เราจะยกตัวอย่างการนำเข้าบล็อกข้อความนะคะ ก็คือให้เราเข้าไปที่ตัวรูปภาพตรงนี้ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมา แล้วก็มาที่ User Interface ค่ะ ตรงนี้ ก็จะมีบล็อกต่างๆมาให้เลือกมากมาย เราก็เลือกเอาแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะลองบล็อกนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เรา มันเป็นสีเทานะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะสามารถเปลี่ยนสีได้ ถ้ากดขยายย่อขยายเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่เครื่องหมายถูกด้านล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเข้ามาอีกบล็อกหนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างอีก แล้วก็ไปที่ User Interface มันจะมีแบบเป็นรูปไอคอนคนข้างๆด้วยนะคะเนี่ยแบบนี้ อันนี้ก็มี นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็กดถูก เดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงนะคะ User Interface อ่ะ อันนี้ ถ้าเราอยากจัดขนาดใหม่นะคะ เราก็มาที่ Layer จากนั้นก็มาเลือกที่ตรงเคลื่อนไหว เคลื่อนย้ายตรงนี้ค่ะ แล้วก็จัดให้ตามที่เราต้องการ อ่า เราจะได้บล็อกข้อความมาสามบล็อกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาสอนเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีก็คือให้เรามาที่ Layer จากนั้นก็เลือก Layer ที่เราต้องการนะคะ ว่าจะเปลี่ยนสีอันไหนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีอันสุดท้ายก่อน จากนั้นก็มาเลือกตรงพู่กันนะคะ แปรงสี แล้วก็มาเลือกสี สีชมพู แล้วก็ อ่า ลืมบอกไปว่ามากด Unlock ก่อนนะคะ มาที่ Layer แล้วก็มา มากด Alpha Lock นะคะ เพื่อที่จะให้เราระบายสีลงไปแล้วมันไม่ออกจากเส้นนะคะ แบบนี้ระบายลงไปเลย แล้วก็มาทำอีกอันใหม่ แล้วก็กด Alpha Lock แล้วก็เลือกสี นี่นะคะ แล้วก็ระบาย ระบาย ระบาย แล้วก็อันสุดท้าย เอ้ย นี่ ลืมกด Alpha Lock นะคะ ถ้าไม่ได้กด Alpha Lock เขาก็จะระบายออกจากกรอบที่เราอยากระบาย ประมาณนี้นะคะ แล้ววิธีตกแต่งเพิ่มเติมก็สามารถไปที่ตัวฟิลเตอร์ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่แสงเงา ใส่ขอบอะไรก็ได้นะคะ ใส่ความนูนก็ได้นะ ประมาณนี้ เราสามารถใส่แสงเงาได้ด้วย แล้วถ้าใส่เสร็จแล้วก็กดกากบาทตรงนี้ค่ะ วิธีการที่จะใส่ตัวหนังสือนะคะ ก็เราก็มาเพิ่ม layer ขึ้นมา โดยกดที่บวกตรงนี้ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะ แล้วเลือกอักขระค่ะ แล้วก็มาพิมพ์ข้อความใส่ได้เลยค่ะ เช่นแบบสอบถามได้นะ ถ้าเราจะแบบว่าทำใส่รูปภาพสินค้าของเรานะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ก็กดถูก เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ